โอเคว่าจะครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับช่องฮารงสมันเกมอีกแล้วนะทุกคน วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกมกันนี่ครับทุกคน ผมอ่านไม่ออกกันมันคือภาษาอังกฤษนะทุกคน เออก็ประมาณนี้นะทุกคนตอนนี้เนี่ยคือผมเลเวลเยอะแล้ว แต่อันนี้จะถือว่านับเป็น EP แรกนะทุกคน ก็คือ EP ตอนนี้เนี่ยก็คือ EP แรกนะทุกคน เดี๋ยวผมจะลง EP 2 ต่อ part หน้านะทุกคนต้องรอดูนะ บางทีผมก็ไม่ลงเพราะว่าผมมีปัญหาการเรียนนิดหน่อยนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพรุ่งนี้ก็โรงเรียนเปิดแล้วทุกคน โอเคมาเริ่มเล่นกัน ขออนุญาตลดเสียงหน่อยนะครับ อะไรเนี่ยการเดินทางไปโอเคไม่ได้ไปสนใจ โอ้โหมี100กว่า billion ไม่ได้ซื้ออะไรดีนะทุกคน นี่โอเคเงินหมดพอดีตู เน่ ตอนนี้เราก็จะมาทำการ อัปเกรดนะทุกคน อันนี้ก็ฟรีแต่แมวต้องดูโฆษณาขี้เกียจดู ตอนนี้อยากเอามาให้เต็มทุกคนเพราะมันได้เงิน แต่ไม่รู้นะว่ากี่บาทเงินน่าจะได้น้อยมากมากมากเลยนะทุกคน แบบโคตรน้อยเลย แต่ตอนนี้ นะทุกคน ดูเหมือนว่าคนงานเนี่ยจะขยันขันแข็งในการตัดไม้มากมากมาก ดูสิพวกเขาตัดไม่หยุดเลยโอเค โอเคเราจะมาอัพหมวกสุดแสนมหาปลัยในกันไม่สิ อะไรอ่ะทุกคน โอ้พนักงานอีกคนโอ้โหพนักงานเยอะมากนะเนี่ย พนักงานเยอะมาก มาจะไปอัพอันนี้เพื่อได้เงิน แต่ผมรู้สึกว่าตอนที่ผมเล่นมาเนี่ยคือมันไม่คุ้มเลยทุกคนในการอัพเนี่ยมันเป็นเงิน โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการ อัพไปเรื่อยๆจนกว่าอันนี้เนี่ยมันจะเต็ม10แล้วทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาเก็บของระหว่างนี้กันนะทุกคน โอเคสมองปลา อันนี้คือการเลือกนะว่าเพชรอันไหนมันดีกว่าซึ่งผมจะดูตรงนี้เนี่ยอันนี้มันลดพลังชีวิตพลังโจมตี critical ก็ลดมันอันนี้ดีกว่าตั้งอันนี้เพราะอันนี้มันลดตั้ง800นะทุกคนเราก็จะไม่ใส่ต้องกดตรงนี้นะทุกคน โอเคแล้วก็จะทำการ กดไปที่นี่แล้วก็ อันนี้เนี่ยกับอันนี้ยังดีกว่านะทุกคน มาดูกัน โอ้ไม่เอาละ โอเคเราจะมาอัพอันนี้กันนะทุกคนเฮ้ยเสร็จแล้ว59 billion ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มนะตื้อดื้อ เอาไม้กระทาสุดแสนจากอันนี้กัน สุดแสนจะแพรงแพรง โอเค อยู่ที่ 16 billion ทุกครับหลังจากนี้เนี่ยผมขอเงียบก่อนนะทุกคน เพราะว่า ผมขอไม่พูดกันนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ผมต้องตั้งใจเล่น โอเค เดี๋ยวผมจะไม่พูดแล้วนะทุกคน โอ้ย มีสาม โอเค หลังจากเงียบไปสักพักตอนนี้ก็เริ่มรวยขึ้นเรื่อยๆแล้ว ผมก็จะมาทำการ อะไรดี ตอนนี้จะมาอัพหมวกต่อนะทุกคน แพงมาก แต่ดาบยังอัพได้อยู่ โอเค อัพได้เยอะอยู่ ว้าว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  อัพเสื้อด้วยดีกว่าทุกคน เสื้อมาอีก โอเค ก็ประมาณนี้ทุกคน ก็จบคลิปไว้เท่านี้นะทุกคน เดี๋ยวมาต่อ EP 2 นะทุกคน ซึ่งขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน เพราะตอนนี้เนี่ยมันนานแล้วนะทุกคน ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ลาก่อน สวัสดีครับ